ถ้าเราพูดถึงหน่วยงานหลักที่คอยกำกับดูแลระบบต่างๆในประเทศ โดยเฉพาะเรื่องของการประกันภัย แน่นอนว่าต้องเป็นสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือสำนักงานคปภ.ค่ะ เพราะการประกันภัยเกี่ยวข้องกับชีวิตเราทุกคน ประเทศไทยจึงได้มีกองประกันภัยที่ก่อตั้งขึ้นในปี 2472 และปี 2533 ได้เปลี่ยนเป็นกรมการประกันภัย ต่อมาในปี 2550 ได้เปลี่ยนเป็นสำนักงานคปภ.โดยมีหน้าที่กำกับดูแล และส่งเสริมธุรกิจประกันภัยให้มีความเข้มแข็ง มั่นคง ควบคู่ไปกับการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัยให้กับประชาชนรวมทั้งมีการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมของระบบการประกันภัยเพื่อให้ทันสมัย และก้าวสู่ยุคดิจิทัลในปัจจุบัน ผ่านศูนย์รับเรื่องร้องเรียนและไกล่เกลี่ยข้อพิพาทด้านการประกันภัย ณ สำนักงานคปภ.กว่า 72 แห่งทั่วประเทศ ไม่จำเป็นเลยค่ะ เพราะคปภ.คือ Digital Regulator ที่สามารถปรึกษาหรือร้องเรียนปัญหาด้านการประกันภัย ได้ทั้งทางสายด่วนคปภ. 1186 www.oic.or.th Chatbot at OIC Connect Application OIC Protect และ e-Arbitration ที่ช่วยให้กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทด้านการประกันภัย ทั้งสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น ถ้าใครมีปัญหาด้านการประกันภัย อย่าลืมนึกถึงคปภ.ที่พึ่งยืนหนึ่งเรื่องประกันภัยค่ะ